สบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะเพื่อนพี่น้องเบิดสุขุสุขคนหรือว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววาสนา Channel อีกแล้วเพื่อนพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะสาววาสนาก็เดินทางมาบ้านน้องใต้มื้อนี้เนาะอยู่บ้านคงใหญ่นั่นเองเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็เดินทางมาหาน้องใต้ว่าน้องใต้เฮ็ดเฮือนแล้วหรอบ่หรือว่าน้องใต้ไปใส่น้องมื้อนี้เนาะก็สิมาเยี่ยมยามถามข่าวน้องใต้มื้อนี้เนาะก็ มาทำไทยน้องตายว่าขึ้นอยู่เฮือนหรือบ่ก็สิไปติดตามรับชมน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนสิไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาววาดได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมน้ำกันเนาะก็ไปกันเลยพ่อแม่พี่น้องว่าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนบ่มื้อนี้หรือว่าน้องตายก็สิอยู่เฮือนบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย ไปหาน้องตายน้ำกันค่ะมาฮอดเลยสบายดีน้องพลอย
โดยสบายดี
ก็มาฮอดเฮือนนั่นน้องใต้เนาะเพิ่นก็เทพื้นเมื่อวานนี่เองเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ
โดย
เทพื้นก็ยังบ่ได้แห้งคักแต่ทีมงานเราก็ขึ้นมาเหยียบก่อนเลยเนาะน้องตายก็อยู่อยู่พอดีน้องตายสบายด
ยังบ่แห้งคักเนาะ โดยสบายดี
ี
สบายดี
อยู่เฮือนบ่วันนี้นะ
โดยอยู่คุมื้อ
สร้างบ่ได้มาบ่วันนี้นะ
สร้างก็น้องต่ายกับพ่อแม่แหละ
พี่น้อง
โอ
เฮ็ดเอง้บ่
อ่าสอง
เฮ็ดเอง
แม่
สาวนี่มาก่อนแล้ว
สบายด
สบายดีี
โดยสบายด
สบายดีน้องพลอยน้องวาดน้ำเนาะ
ี
เลย
โดยสบายดีน้องตาย
สบายดี
อืมนี่บ่ได้บ่ได้ไปใส่มื้อนี้
มื้อนี้เพิ่นพ่อน้องต่ายไปแก่ข้าวก็เลยโจ๊ะ
โอ
โอ้
แก่ข้าวซอยแม่
ข้าวน้องตายแล้วได้สาข้าวเจ้าน่ะ
มาทางนี้ก็ได้มันมันมันย่อแสงเนาะย้อนแสงเนาะ
ข้าวน้องตาย
แล้วแล้ว
เห็นอะไรน้องตายเกี่ยวเข่าวเกี่ยวน้ำแล้วดะบ่
โดยแล้วแล้ว
แล้วแต่โดนนะบ่
อืมก็ได้โดนเติบแล้วได้
ได้หลายบ่เข่านะ
ได้ข้าวร้อยปลาย
ลอยปลายกะ แบบปันกันบ่คือว่าจากไรแบบคือว่าเอาเองเบิดบ่
ก็ปันเจ้าของนาเพิ่นได้ให้ค่านาเพิ่นแล้วก็ค่ายืม้เพิ่น
โอ
ค่ายืมค่าหน้าเนี่ยเนาะ
แม่น
ก็เรือบ่หลายบัดนี้เนาะ
แม่นก็พอได้กินก็อย่าแหละว่ะ
โดย
บ่เหลือหลายก็
ก็ดีกว่าบ่เฮ็ดเนาะ
โดย
พอได้กลุ่มเนาะ
ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ว่ามีกินซื้อกินกับข้าวแพงได้น้องตายเอ้ยเดี๋ยวนี้
แม่นโธ่สอบหนึ่งตั้งเท่าละแสนข้าวสารก็
เลยพ่อแม่ก็บ่ได้อยู่ว่าอยู่แต่น้องตายบ่มื้อนี้
แม่น้องต่ายไปหลิ้นบ่พาน้องไปหลิ้น
อืม
โอ้ย
ถ้าน้องไปดิน
โดย
กินได้ข้าวเช้าเท่านี้
กินแล้ว
กินกับอย่างนี้เนาะ
จ้ำแจ่ว
ไม่ได้ไปหาอย่างกินเนอกก็เลย
โดยโดย
โดย
จำเจวทางตายปะ
แซ่บแท้จำเจว
เฮ็ดเรือนบ่ได้ไปหา
อืมเห็นเฮือนนี่
โดย
มื้อนี้ช่างบ่มาบ่น้องตายมื้อนี้
น้องต่ายเฮ็ดกับพ่อแล้วก็แม่
โอ้สามคน
โดยบ่ได้จ้างช่าง
โอ้คือ โอ้
อืม
คือน้องตายปิดช่างเอง
เป็นกรรมกรเป็นกรรมกรให้พ่อ
คันเฮ็ดก็น้องต่าย สมปูน
อืมโอ้ผสมปูน
โดย
พ่อเป็นผู้ก่อ
แม่น
อื
สมปูนหิ้วปูน
ม โดย
ช่วยกันนี่แหละ
ให้แล้วเนาะน้องตาย
อ่าน้องตายได้เงินมาแต่ไสเนาะน้องตายมาก่อเฮือนต่อนี่
โดย ได้นำพ่อ
โอ้แล้วน้องพ่อ
โดย
พ่อฮักบ่
แม่นอยู่ต่างประเทศ
อืม พ่อฮักต่างประเทศ
โดย
โอ้เพิ่นก็สงสารเมตตาน้องตายเนาะ
โดย
เลยซอยเดือเนาะเฮ็ดเพื่อนนี่แทงให้
เพิ่นก็ เห็นบ่มีเรือนอยู่เพิ่นว่า ว่าพ่อสิเฮ็ดเรือนให้เด้อลูกเด้อเพิ่นว่า
โอ
โด้ย
โดยโดยโดยก็ต่างประเทศนี่คนไทยบ่น้องตาย
เพิ่นก็เป็นคนลาวแต่ว่าเพิ่นไปอยู่ต่างประเทศซี้นะ
โอ้ อ๋อคนลาว
โดย
โดย
แต่ไปอยู่ต่างประเทศหลายปีแล้ว
โดย
ก็เลยเห็นในคลิปก็เห็นน้องตายเพิ่นก็สงสารแม่ตาเพิ่นเนาะ
โดย
อืมก็เลยเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นสิเฮ็ดซอยจนแล้วบ่น้องตาย
แม่นเพิ่นว่าสิเฮ็ด้ช่วยให้
โอ
อั่นแบบได้อยู่เลยเพิ่นว่า
โอ้ได้อยู่เลย
โดย
โดย
อื
ปี
ม
เพิ่นก็
นี้คือสิเรียกอยู่มั้งเนาะน้องตาย
จักฟังไป
ก็ดีใจนำน้องตายหลายเนาะ
เพราะว่าเราก็บ่ได้จ้างช่างเดะ เราเฮ็ดเองเฮ็ดไป
ก็จะซ่าหน่อยนิดนึงเนาะ
โดย
โดย
คันเราจ้างช่างก็สิเปลืองไปอีกซี้นะ ก็เลยเฮ็ดเองว่ะ
โอ้ได้เฮ็ดเองก็บ่เกินอ่าปีนี้ดอกน้องตายเนาะ
อืม
อืม
ก็น่าสิได้อยู่อยู่ดอกเนาะ
แม่นน่าสิได้อยู่
เพราะว่านี่ก็มาฮอดขั้นนี้แล้ว
เพราะว่านี่ก็ก่อขึ้นมาหลายเติบแล้วเนาะ
เทพื้นแล้วเนาะ
โดย เทมื้อวานนี่
อืม
อืม
โดยโดยเทพื้นเมื่อวานนี้ติ
มันยังบ่แห้งคักเลย
เลยก็เลยสิแบบค่อยก้อค่อยหยังไปกะช่วงเดือนสี่เดือนห้าก็น่าจะได้อยู่แล้วน้องตายเนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
จักแหล้ววะให้มันทันเดือนสามนี่
โอ
ท่านเดือน้สามเนาะ
ทันเดือนสาม
แม่น
สิขึ้นเดือนสามบ่น้องตายหรือว่าจั่งใด
ฟังไปนี่นะเขามันแล้ว
อืม
บ่แล้วก็เลื่อนไปอีกเนาะ
โดย
โดย
ก็อยากให้มันทันเดือนสามนี่แหละว่ะ
ก่อไปเรื่อยๆเนาะ อืมคำ
อืม
คำก่อเองก็น่าสิทันอยู่ดอก
อืม
เพราะว่าเราเด้งได้บางมื้อก็
อืม
เฮ็ดมืดๆก็ได้เนาะบ่แม่นสร้าง
แม่นเพราะว่าเราก็มีไผอยู่เดะ ใต้ไผเอา
แม่นอยู่
ไฟต่อมาแล้วบ่
โอ้มีลงไฟฟ้าเลยบ่คือว่า
โอ้
มี
แนวใด
ลงไฟก็ทั้งอ่าพ่อบ่ลงให้
ต่อมาบ่
แม่น
อืมโดยโดย
มีน้ำไหลเรียบร้อยยัง
ยัง
โอ
ยังบ่มี
ยังบ่
้
น้ำ
ทันเจาะไหลเนาะ
ไฟผ้ากับพ่อลงให้เรียบร้อยเนาะ
แม่น
เวลาอันเอาน้ำใส่สน้องตายมาอันผสมปูนเนี่ย
ขอนำเรือนเพิ่นนั่นเดะ แล้วก็เสียค่าไฟให้เพิ่น
อืม
อ๋อ ขอให้ขึ้นแล้วก็เอาบัตรเวลาเสียค่าไฟก็เสียให้ขึ้นเนาะต่อมา
โดยโดย
แม่น
ก่อนเนาะ
แม่น
อ่าเด้อน้องต่ายมีพ่อที่มาช่วยเหลือมีความรู้สึกของน้องต่ายเป็นจั่งใดน้องต่าย
โอ้น้องต่ายก็ดีใจแหละ
อ๋อ
หัวใจนี่บ่อยู่กับหม้องเลย น้องต่ายก็บ่คิดบ่ฝันแน่ว่าสิได้เรือนก่อใหญ่ปานนี้ น้องต่ายว่าสิได้อยู่กระตูบเถียงนาน้อยคือเก่าแหละ
อืม
น้องต่ายก็บ่ได้คิดได้ฝันแน่ว่าสิได้เรือนว่าสิได้เรือนก่อนเพิ่นว่ะ
โดย โดยโดย
โอ
แล้วพ่อมาเฮ็ดให้ก็โอ้ยดีมก
้
ดีดีมกดีใจเนาะ
ดีใจแหละ
เลย
สะอื้นเลย
เพิ่นก็เห็นน้องต่ายเป็นจั่งใดน้องต่ายเห็นความทุกข์ความยากบ่หรือว่าเห็นความดีเจ้าบ่ที่เพิ่นมาช่วยเพิ่นก็ได้เว้าให้ฟังอยู่บ่เว้าให้ฟังอยู่บ่
จักแหล้วน้องต่ายก็ผู้เพิ่นก็อีตนสงสารนี่แหละ
อื
เพราะ
ม
เลย
ว่าเพิ่นก็เห็นน้องลูกบ่มีเรือนอยู่ก็เพิ่นก็เฮ็ดให้สิล่ะว่าน้องต่ายก็บ่รู้คือกัน
โอ้โดยโดย
เลย
หากเพิ่นก็มาอยู่เนาะน้องต่าย มาเรื่อยอยู่บ่
อันเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นบ่ได้มา
โอ้โดยโดยโดย
ก็เคยโทรเห็นหน้าเห็นหยังขึ้นอยู่บ่น้องตาย
แม่น
อ
ก็โทรเห็นหน้าเนาะแต่
ืม
โทรคู่มือว่าแบบไรน้องตาย
บ่เวลาเพิ่นโทรมาก็เพิ่นก็โทรซี้นะ เวลาเพิ่นบ่โทรเพิ่นก็บ่โทร
โดย
โอ้เพิ่นว่างเพิ่นก็โทรเนาะ
เห็นยากเบียกขึ้นกับบ่โทรเนาะ
แม่น
ก็ได้เห็นหน้าทางโทรศัพท์อยู่น้องตายปะ
ก็ดีใจนำน้องตายเนาะได้เรือนหลังบัก
อืม
โดย
ใหญ่บัดนี้
เพิ่นก็อีตนสงสารนั่นแหละเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ซี้นะ
โดย ก็ ก็บุญล้นทับน้องต่ายพร้อมแหล้วเนาะ
โดย
บุญล้นทับนำเพราะว่าเพิ่นก็คงสิเห็นหลายคู่หลายคนอยู่เนาะน้องต่าย
อืม
โดย
เนาะที่ลงคลิปไป
โดย
โดย
ก็บังเอิญว่าที่น้องต่ายนี่ถูกชะตาเพิ่นทั้งครอบครัวน้องต่ายเนาะ
โดย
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 ถูกชะตา
ถามว่าทำบุญร่วมกันมาแต่ชาติที่แล้วก็คือสิบ่ได้มาเจอกันมาพบพ่อมาสร้างให้กัน
แม่น
โดย
แบบนี้เนาะน้องตาย
โดย
คนเฮาก็ต้องมีบุญร่วมกันมาจังสิได้มาพบมาเจอกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น อืม
โดย
ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ดอกได้เรือนหลังบักใหญ่อ่าข้างนี้ก็ต่อออกบ่น้องต่ายข้างๆนี่สิต่อบ่
ก็ดีใจน้ำน้องตายเนาะ
บ่ข้างนี้มันสุดแล้วเดะสุดต่อ
โอ้สุดสุดแต่แค่
สุดเลนเนาะ
แม่น
เดนเนาะ
คันออกก็ออกทางนั้นได้อยู่ทางนั้น
โอ้ถ้าเอาออกทางพุ่น
เนาะ
แม่นเรือนครัวทางนั้น
ทั้งออกต่างบ้านได้หน้อยหนึงว่าน้องตาย
อืม
โดย
เพิ่นเพิ่นคิดบ่ว่าสิออกทางพุ่นน่ะเพิ่นเว้าอยู่บ่
คิดอยู่หาก
โอ้
จักยามใดมันสิได้อีก
โอ้หากหากพ่อบ่คิดน่ะหรือว่าจั่งใด
แค่นี้
เลยพ่อก็เราก็บ่มีเดะเนาะ อันนี้ก็คันเพิ่นบ่เฮ็ดให้เพิ่นบ่ช่วยก็บ่ได้
อืม บ่ หมายความว่าพ่อรักเพิ่นก็คิดอยู่บ่ว่าสิเอาออกทางพุ่นน่ะ
อืม
เพิ่นบ่ได้
บ่ได้คิดแล้วว่า
เพิ่นบ่ได้เว้าหยังเนาะ
ยังเฮ็ดตัวนี้แล้วกันเนาะเฮ็ดเฮือนใหญ่ตัวนี้แล้วกันเนาะ
แม่น ตัวนี้เราก็ยังบ่ทันแล้วซ้ำโดย
โดยโดยโดย
ก็นั่นก็เอาไว้ที่ดังเนาะน้องตาย
แม่น
ตัวนี้เอาตัวนี้ให้มันแล้วก่อนเนาะ
ว่าเราก็บ่มีเรือนอยู่แหน่เดะว่าเฮ็ดเรือนใหญ่มาแล้วก็อันนั้นก็เอานำหลังว่า
อืมโดย
ตอนนี้น้องตายอยู่ไสถ่าเดี๋ยวนี้นะ
อยู่เรือนพ่อตู้
อยู่เพื่อนประตูถ่าบ่
แม่นเรือนพ่อเฒ่า
โดยอายุกันหลายคนบ่เฮือนนั่นประตูนะ
อยู่กันสี่คนน้องต่ายแล้วก็น้องแล้วก็แม่พ่อ
โอ้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่
โดย
แม่น เพิ่นนอนนาซี้นะ
อืม
โอ
โอ้เจ้าของเพิ่นนอน้นะ
เพิ่นนอนนาหลายผ้าหลายปีแล้วเพิ่นว่ามาอยู่เรือนพ่อตู้นี่เพิ่นว่าเรือนพ่อเฒ่า
โดย ว่าง่ายๆเพิ่นมีอ่าเรือนสองหลัง
ขึ้นก็เลยไปนอนหน้าก่อนให้
แม่น
แม่น
พ่อบ่เป็นเฮือนห้างให้น้องตายไปอยู่ถ่าก่อนเนาะ
โดย
อืม
ก็ปัดกวาดอนามัยให้เพิ่นเนาะน้องต่าย
โดย
โดย
รักความรักษาความสะอาด
ปัดเช้าปัดแลงเลย
แม่
ปัดให้ขึ้นเนาะเพราะขึ้นกับบ่อยากให้เป็นเฮือนห้าง
โดย
เพิ่นก็
ให้อยู่ฐานแหละ
ดีใจดอกเจ้าไปอยู่กันก็ได้เนาะ
โดย
แม่นจะได้เพื่อนขึ้นกับอบอุ่นเนาะ
เพราะว่า แม่นเพิ่นเพิ่นก็สิได้อบอุ่น
แต่เก่ามันเงียบเด้เนาะ
โดย
น้องต่ายไปนอนโดดเสียงแซวแซว
จักหน่อยก็น้องต่ายก็มาอยู่เรือนเจ้าของก็อาจสิเงียบอีกแล้ว
บ่เงียบก็เราก็ไปเรื่อยอยู่
โอ้ไปมาอยู่เนาะ
โดย
ไปเปิดไฟไว้เนาะมันก็บ่ไกลกับเรือนเจ้าเท่าไหร่เนาะ
โดย แม่น
เออ
เด้เดียวไปก็เห็น
อืม
อ๋อเพิ่นอยู่นี่เนาะแถวนี้เนาะ
โดย
โดย
อืมบ่ไกลพ่อพี่น้องเอ้ยเรือนพอตู้เนาะ
แต่แถวเฮือนน้องใต้นี่ก็ม่วนดีเนาะใกล้ทุ่งนาเนาะ
แม่น
แม่นบรรยากาศธรรมชาตินี่
ธรรมชาติแบบ
อืม
ตื่นมาชมมันทุ่งนาวะ
มันจะเป็น
แม่นอยู่
<laughs> แบบเงียบมันก็เงียบดีเนาะ
ห้วยเลยเนาะ ห้วยอ้อมเลย
ถ้าตะวันตะเว็นขึ้นใหม่ๆแฮ่งคักน้องต่ายเนาะก็มองเห็นชัดเจน
โดย
แบบเป็นทุ่งกว้างเลยเนาะ
เลย แม่น
มาส่องแล้วผากแล้ว
มีแต่ชมว่างามเท่านั้นแหละ
โดย
อืมอืม
โอ้ บัดลมมานี่ก็หนาวพอเพิ่นเดะนี่
หนาวบ่
เพราะว่ามันบ่มีอันเรือนบ่มีกกไม้บางเดะเนาะ
เลย
แม่นอยู่
เลย
แบบโล่งเลยเนาะ
อืม
มันโล่งมันบ่มีแนวบัง
แม่นอยู่
คันนี้เข้าในเรือนนี่ก็อุ่นอยู่
อ่าสอนบ้านน้องต่ายหลังใหญ่แล้วบัดนี้
อย่างงามช่วงมาเล่นอีกเนาะ
เนาะ แม่นซุมโมเดิร์น
ช่วงมาเล่นงามเด้ไม้ขึ้นก็งามงามเนาะไม้ไม้ลอยเนาะ
โมเดิร์นก็มีแต่ กะหลังคานี่ก็พอน้องต่ายบ่เฮ็ดนี่
บ่จ้างช่างอัน
ติด โอ้จ้างสร้าง
โอ้จ้างสร้างแต่ว่ามาก่อมาหยังเอง
น้องตายอันพ่อน้องต่ายขึ้นบ่ได้
เพื่อนขึ้นก็
โอ้ขึ้น
งามเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะไม้ลอย
แม่นเลาเป็นวิน
สูงบ่
ไม้งามไม้แบบแรงคัก
แม่นเลามักเป็นวิน
แม่นย้าน
เลยแหละเพื่อนพี่น้องเลย
เว้าก็ย้านตกลงมาเจ็บปวดซี้นะ
แม่น เพราะอายุหลายแล้วเนาะ
แม่น โอ้ เพิ่นก็สี่สิบกว่าแล้วได
โอ้อายุหลายแล้วขึ้นความสูงบ่ได้
แม่น
ย้านคือว่าแหละถ้าความสูงก็เป็นตึกเป็นหยังก็ขึ้นได้อยู่
อืม เลามักเป็นวินเดะเลาเป็น
ถ้าเป็นวินน่ะอันตรายเนาะน้องตาย
อืม แม่นอยู่
เป็นวินเป็นเวียนสายตาแล้วก็ดีอยู่บ่น้องตาย
บ่ค่อยนุ่งปานใดสายตาก็
โอ้โดยโดย
ก็เฒ่าแล้วก็เป็นไปเบิด
โดยอายุ
เออ
เลยเนาะ
หลายเนาะ
แม่นก็อายุหลายแล้วก็เปลี่ยนแหละ
อืม
เปลี่ยนไปแล้วเนาะ
อืม
ก็แม่ก็แข็งแห้งอยู่แล้วว่าแม่ก็
อืม
อืมก็ธรรมดาเลาหั้นแหละ เลาก็แบบเลาเป็นเบาหวานแม่น้องต่าย
แม่เจ้านะ
เบาหวานเนาะ
แม่น
อื
พ่อจังเป็นก่อนเราคืออ้วนกว่านี้เราเดี๋ยวนี้เราก็โหบลงในหนึ่งเลยน้อง
ม
แม่น
ตายเนาะ
เพิ่นอ่ารักษาอยู่ไสเนาะน้องต่ายเมื่อวาน
แบบเลากินยาเอาเดะ
โอ้กินยา
แม่น
นำบ้านเรานี่บ่ซื้อซื้อยา
แม่น
อืมเมื่อวานติก็มีโรคประจำตัวเนาะแม่น้องอะเนาะ
แม่น
ไปโรงเรียนว่าน้องสาวนะน้องสาวน้องตาย
ยังเพิ่นยังบ่ใหญ่ยังบ่ให้เพิ่นไป
เออน้องต่ายบ่ได้คิดอยากเข้าโรงเรียนอีกบ่ฮะเจ้า
ก็คิดอยู่หามันบ่มีเงินมีคำนี่ก็
โอ้คิดอยากลงอยู่
อย่า คิดอยากลงก็เรา
ตอนนี้น้องตายจักปีแล้วน้องตาย
สิบสี่ปียังบ่ฮอดสิบห้า
โอ้สิบสี่ยังยังทันน้องตายออกจากโรงเรียนอ่าของปหยังลูกอ๋อ
ป. ห้า
ปห้าโอ้ถ้าจะเรียนต่อก็คือเป็นมเนาะมหนึ่ง
โดย
ก็ถือว่าโอเคอยู่สิบสี่
อ่านได้เขียนออกอยู่บ่ปหา
ก็ได้ลำโตนี่แหละ
โอ
เพราะว่าเราเรียน
้
เราเรียนแบบ แบบบ่มีเงินแล้วก็เราก็บ่ได้ไปซี้นะแบบ
อืม โอ้ขาด
โดยขัด
เนาะ
แม่น
แบบไปไปแบบขาดขาดแบบ
อืม
ขาดขาด
บ่ได้ไปเต็มที่เนาะ
โดย
แม่น
พอกระเทิน
ไล่ใบประกาศมปห้าบ่น้องตายไล่บ่
แม่บัดไปบัดมา
ได้อยู่
อืมโดยโดยก็ดีไล่ประกาศใบประกาศมปห้าเนาะ
โดย
เลย
ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ตามจริงก็อยากให้น้องตายเรียนอีกจักหน่อย เรียนไปจุดปะ
น้องต่ายก็อยากเรียนอยู่หากพ่อแม่บ่มีเงินแล้วก็อย่า
โดย อืม โดยโดย
เราทุกข์ยากแล้วก็ได้เรียนส่ำนี้ก็ดีแล้วว่ะ
อืมก็เลยอ่าสำนี้ก่อนเนาะน้องตาย
โดย
โดย
แบบอยากเรียนแล้วก็คิดว่าบ่มีแล้วก็แล้วเนาะ
อืม
แล้วก็อย่า
แต่เฮียนก็ต้องใช้เงินใช้จ่ายค่าเทอมค่า
โดยโดย แม่น
แม่น
เสื้อผ้าหน้าแพรเนาะน้องตาย
เดี๋ยวนี้บัดแฮ่งแพงส่ำค่าเทอมก็
เพราะว่า
โดย
อืม
ค่ารถค่าลาง
บ่น้องตายอ่านอ่านบ่ออกบ่ออกหลายตัวบ่หรือว่าจั่งใด
แม่น
อื้อ
เป็นบางอันบ่หรือบางข้อบ่
บางข้อก็ได้บางข้อก็บ่ได้
โอ
ภาษาไทยเด้น้องตาย
้โดยโดย
ภาษาไทยก็มันแบบเราแบบเรียนแบบหยุดหยุดหย่อนหย่อนเราก็บ่ค่อยได้ปานใด
อืม บ่ค่อยได้
บ่คล่องตัวเนาะ
อืม
แม่น
ก็โตได้โตบ่ได้เนาะ
จบปห้ามาพ่อแม่พี่น้องไอ้น้องตายเพิ่นเนาะถ้ามีอ่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์เพิ่นก็อยากต่ออยู่เนาะน้องตายเนาะ
โดย
อยากต่อมหนึ่งเนาะหรือว่าสิให้อ่าให้เขียนอ่านได้เก่งกว่านี้หน่อยหนึ่งเพิ่นว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังเอ่อของของกาคาอยู่เนาะ
โดย แม่น
บางเรื่องก็ยังบาง
บางโตก็บ่ได้เลยซี้นะ
แม่นบางคำมันเด้ก็ยังบ่ทันได้ลื่นไหลว่าซั่นซะเนาะ
เลย ถ้าเขียนย่อๆอย่างมากก็คือแบบสิอ่านบ่อยากเข้าใจเนาะน้องตาย
บ่เข้าใจปานใด เอาตรงก็แบบปึกเลยนะ
โดย อืมบางตัวก็ปึก พวกเลขพวกหยังได้น้องตายก็เก่งอยู่ว่าพวกเลขก็ได้อยู่เนาะ
ว่าน้อง
คิดบวกไตคูณหาร
บ่ได้เดะตัวนี้ เพราะว่าน้องต่ายเรียนแบบ มันก็ขาดเรื่อยซี้นะ
อืม เรียนขาดหลายเนาะน้องตายเนาะขาดหลายขอให้อยู่ปห้าก็มันก็อาจสิบ่
แม่น
ก็บ่เก่งเนาะซึ่งที่ก็เรียนเด็กก็บ่ค่อยปานใดเนาะ
เก่งคือว่าปานใดแหล้วเนาะ แม่นอยู่
แม่น
โดยอืม
น้องต่ายเรียนแบบเราดำไร่ดำนานี่น้องต่ายก็หยุดซี้นะ
โอ
หยุดดำให้ดำนา
เกี่ยวข้าวเกี่ยว
้
เนาะ
น้ำ เอาน้องซี้นะ
หยุดเอ่อยามเกี่ยวข้าวเนาะน้องตาย
เลย
แม่น
ยามดำนาก็สิบ่ได้บ่ได้เข้าเนาะ
เออ
แม่น
เอาน้องน้องน้องน้อยเด้เนาะให้พ่อแม่ได้เฮ็ดเวียก
น้องน้องต่ายยังน้อยเดะตอนนั้น
อืมแม่นอยู่แม่นอยู่
เพราะว่าเพิ่นบ่รู้ความแล้วก็เอาเพิ่นซี้นะ
คือว่าแหละ โดยโดย
ก็เลยน้องต่ายก็เรียนไปเรียนมาฮอด ป. ห้าก็อย่าเลย
อืมเอ่อพวกไอ้ดินอิฐนี่หยังก็ซื้อมาพอแล้วบ่น้องตาย
ก็ว่าสิพออยู่เดะทางนั้นเดะ
ว่าสิพอติพวกปูนพวกไอ้ดินแห้ก็น่าสิพอเนาะน้องตายเนาะ
ดินแร่น่ะ อาจจะพออยู่ เพราะว่าเรายังเท พื้นห้องเดียวนั่นเด้
อืม
เดี๋ยวแต่ห้องเดียวข้างหน้าเนาะ
โดยโดยโดย
แม่น
บ่มีแนวขัดข้องดอกเบิ่งเนาะ
คันสิบ่พอก็ปูน เพราะว่ายังปูนเขียวเดะ
โอ
มาฉาบเดะ
้ ปูนก่อฉาบบ่
แม่นฉาบแล้วก็ก่อเดะ
อืม
โดย
โดย
อันปูนแพงว่าต้องตายสอบหนึงเท่าไหร่
สอบแปดสิบบ่นี่แหละน้องตายก็
อืม
ว้าสอบแปดสิบเดี๋ยวว่าเดี๋ยวนี้นะ
บ่รู้
โดยโดยโดย
แม่นเพิ่นซื้อมาให้เดะมีน้องตายกับพ่อแม่มีแต่เฮ็ดอย่างเดียว
อ๋อแต่สวัสดิ์ก็ซื้อแต่ปีกายนี่สอบหาสิบปลายเนาะ
อืม
แต่ปีนี้มันก็ขึ้นหลายแล้วเนาะตายเนาะ
แม่น
อื้อผู้ใดเฮ็ดเฮือนช่วงนี้ก็แม่นถ้าบ่มีเงินนี่ดอกก็เฮ็ดบ่ได้เนาะเฮ้ยพี่น้องเนาะ
ได้เงินมาอยู่หม้องเก่า แม่นแหละ
ก็บ่ได้เฮือนอยู่เลยแหละ เพราะว่าเครื่องของแพงแพง
ถ้าบ่มีเงินหลัก สิบล้านซาวล้านเฮ็ดบ่ได้
แม่น
และ
ทุกอย่างก็แพงเนาะแพงทุก
มีแต่แนวแพงๆ
แม่นละ
คือน้องตายพี่น้องเอ้ย
หินทรายกับรถเป็นล้านขึ้นแบบนี้น้องตาย
อืม
เฮ้ล้านแปด
ก็ จั่งใดเนาะ
ล้านแปดบ่เฮนะ
แม่น
ป้าสาวาสสั่งปีกายนี่รถละล้านมาปีนี้ล้านแปด
ดีแฮ่นี่
แม่น
โอ้ว่าสิเทพื้นอยู่บ่ได้ดอกซะนี่
ป้าขึ้นตั้งแปดแสนเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ
แพงแท้
ก็ขึ้นเกินแท้ขึ้นปีนี้เนาะ
ขึ้นแปดแสนพู้นเนาะ
ขึ้นแปดแสนปีกายนี่ล้านหนึ่งในสาวาสสั่งนะ
โดย
ทรายนั่น
เกือบสองล้านแล้วเนาะ
หลังล้านสอง
อ่ะแต่ปีกายนี่หกแสน
โอ้ บ่ได้รวมกันบ่น้องตาย
ขึ้นเครื่องต่อเครื่องเลยนะ
คือปะ
บ่ได้รวมกันบ่
รวมเลย
รวมรวม
บ่ดีสามล้านบ่
โอ
สี่ล้านแห้ละ
โดย
ป้าแพงแพงแพงบ่ไหว
อืม เนาะแพงแพง
เฮ้ได้คัน
บ่ได้เฮือนได้หังนำเขา
คันบ่มีเงินหลักล้านบ่ได้ดอกว่ะ
แม่นอยู่
บ่ไหว
อืม
มีแต่แนวแพงๆเนาะ
คิดว่าสิบ่แพงขนาดนี้เนาะ
โดย
ล้านแปดหั้นก็คักอยู่หั้น
ก็ยังดีเนาะน้องต่ายมีผู้อุปถัมภ์เนาะ
โดย โดย
โดย
มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูเนาะ
โอ้ยก็ขอบ บุญขอบคุณเพิ่นหลายๆแหละเพิ่นเฮ็ดเรือนให้ก็
อืมแม่นอยู่แม่นอยู่น้องต่าย
โดย ดีแล้วขึ้นยัง
น้องตายบ่ได้คิดเด้ว่าสิได้เรือนก่อเรือนืขอ
อ มจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องต่าย
โดย
ยังใจให้สู้ต่อไปเนาะ
อืมโดยโดยโดย
โดย
อืม
ก็เป็นแนวใดทีมงานเขา
ก็เราก็มาโอ้ลมกับน้องต่ายก็ถามก็รู้เรื่องแล้วเนาะเพราะว่า
ก็ได้พูดเรื่องไปหลายเติบเลยเนาะ
แม่นเพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเนี่ยคือจากอ่าพ่อใหญ่เพิ่นเอ้ย
จากพ่อหักเนาะต่าง
พ่อรักเนาะ
โดย
ประเทศเนาะ
พ่อรัก จากต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้น้องต่ายเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นว่าสิเฮ็ดให้แล้วเลยที่น้องต่ายเด้
โดย
อ่าเด้อ
เพิ่นก็อีตนสงสารเพิ่นว่า
โดยเพิ่นนี่ต้นสงสารอะ
เพิ่นว่าพ่อสิเฮ็ดให้เด้อลูกเด้อเพิ่นว่า
จั่งใดก็บุญ ต้นทับ น้องต่าย
โดย
โดย
ดีใจน้ำน้องตายเนาะ
แม่ดีใจนำน้อง
โดย
ทีมงานเนาะก็เป็นกำลังใจให้น้องตายสู้ๆต่อ
ต่ายเนาะน้องต่ายเนาะ แม่น
โดย
ไปอีกเนาะน้องตายเนาะ
ก็สิได้มีกำลัง
โดย
อ่า
ใจ
ได้ดำลาน้องตายแล้วบัดนี้เขาก็
อ่า โดย
โดย
เดินทางเมื่อบ้านก่อนเนาะ
โดย
โดย
ให้น้องตายได้พักผ่อน
ฮะจั่งใดก็มอบน้ำจิตน้ำใจให้น้องต่ายเล็กๆน้อยๆเนาะ
ก็ ก็สิมีอันน้ำจิตน้ำใจให้น้องตายเนาะพอได้ซื้อ
ก็พอน้องคนหน้าเอาให้
ขอบใจเด้
กระทงขนมกิน
น้องต่าย 10,000
อ
เนาะ
กีบลูกละ
ใจเด้
จ้า
อ
ซื้อน้ำกินเฮ็ดเฮือนเนาะน้อง
ใจคือกัน
ใจเด้อโดย
ตายเนาะ
อ่าเด้อ
ก็สิได้ลาน้องตายแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
โดย
สบายด
สวัสดีน้อง
โดยีสบายด
สบายดี
ต่าย
ี
โด ยสบายดี
มื้อนี้เขาก็เลยมาถ่ายเฮือนมาหาน้องตายเนาะมาถ่ายว่าน้องตายเฮ็ดเฮือนนี่หยังแล้วหรือบ่น้องตายก็อยู่เฮือนพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปูนก็แพงแพงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าสอบแปดสิบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแพงแท้แพงว่าหินทรายก็แพงกลัวปีกายนี่หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสาวาดก็ได้รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะก็สิขอจบคลิปไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าสาวาดเป้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็สาวาสก็สิได้ร่ำลาคลิปไปเพียงสำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยขอขอบคุณขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมให้สาวาสให้กำลังใจสาวาสมาโดยตลอดที่ฮักแพงสาวาสเบิดสุขุสุขคนเนาะก็สาวาสก็ขอขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ เด้อที่ให้กำลังใจสาวาสเบิ่งคลิปสาวาสแต่ต้นจนจบเนาะสาวาสจะกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี